อย่าหาทำ สาวเอาต้นผักไชยามาเป่าเล่น สุดท้ายเจอพิษทำปากบวม โดยในโลกออนไลน์ได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ทำการโพสต์คลิปของตัวเอง ที่เอาต้นผักชนิดหนึ่งมาเป่าเล่นเป็นแซกโซโฟน แต่สุดท้ายโดนต้นผักดังกล่าวทำพิษทำให้ปากบวมคล้ายกับฉีดฟิลเลอร์ ก่อนต่อมาทางเพจ Facebook หมอแลบแพนด้าได้ทำการโพสต์ข้อความพร้อมกับคลิปและระบุข้อความไว้ว่า น้องคนนี้ไปตัดเอาต้นของผักไชยา หรือคะน้าเม็กซิโก หรือผักผงชูรสเอาปากอม และเป่าเล่นสนุกๆทำเป็นแซกโซโฟน แล้วเต้นไปด้วย แต่ผ่านไปเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นปากของน้องเริ่มบวมเหมือนกับฉีดฟิลเลอร์ ถึงจะเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วผักชนิดนี้กินได้และมีประโยชน์ แต่ห้ามกินสดๆ เพราะว่าใบและยอดมีสารพิษในกลุ่มไฮโดรไซยานิกไกลโคไซด์ทำให้ระบบทางเดินอาหารระคายเคืองได้ แต่ถ้าจะเอามากินต้องผ่านความร้อนประมาณ 15-20 นาที เพื่อทำลายสารพิษ แต่คนที่ผิวแพ้ง่ายต้องระวังยางของต้นไปสัมผัสกับผิวอาจจะระคายเคืองได้